เฮ้ยเราไปกันเถอะเธอ นี่ฮานะไปโรงเรียนกันเถอะได้เลยฮิเอ จะสายไหมอ่ะ ไม่รู้หรอกนะ เดี๋ยวดูก่อนนะ จะสายไหม ไม่สาย หรือสายนะ สายสิขออนุญาตค่ะ ขอโทษที่มาสายค่ะ ไม่เป็นไรจ้ะ นี่เธอไปนั่งที่ของตัวเองเลยนะ อืม โอเคได้เลย เขียนกันดีกว่า ให้เข้าเรียนดีกว่า เข้าเรียนดีกว่า ไปไปไป ขอโทษที่มาสายนะคะคุณครู มาสายอีกแล้วนะน้ำอ้อย เอ้ยไม่ใช่น้ำอ้อยสิ ครูพูดชื่อผิด <coughs> วันนี้น้ำอ้อยไม่มา อ๋ออ๋อค่ะ มาสายอีกแล้วนะนานะ อ๋อค่ะขอโทษนะคะ ฉันนั่งไหนนะฉันจำไม่ค่อยได้นะ ฉันนั่งไหนเนี่ย เฮ้ยนั่งดีกว่าไม่มีอะไรทำแล้ว อันนั้นก็ส่งครูแล้วซะด้วย เฮ้ยเฮ้ยพักเที่ยงสักที คนที่ทำไม่เสร็จครูก็จะ ไม่ปล่อย ไปกันเร็ว ได้เลยฮิเอะ นี่ฮิเอะ เดี๋ยวถ้าวันเกิดฉันก็คือวันพรุ่งนี้ ฉันจะไม่เอาชื่อนี้อีกแล้วนะ ฉันจะเอาชื่อว่า ฉันจะเอา ฉันจะเอาชื่อว่าฟ้าใสนะนะ ฮิเอะ อ๋ออ๋ออ๋อฉันซื้ออะไรมาฝากเธอด้วย นั่งเธอด้วยสิ เธอไม่นั่งกินเหรอ อ๋อ ฉันชอบยืนกินมากๆ เฮ้ยเฮ้ย ไปพักกลางวันแล้ว ฮิเอะจะเป็นยังไงนะอยู่กับฮานะอะ ฮะ ทำไมเมื่อแต่ก่อน ฮิเอะไม่สนใจแล้วเหรอ ทำไมเขาต้องสนใจคนอื่นด้วย ฮิเอะไม่สนใจฉันแล้ว เฮ้ยเฮ้ย เราเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันเลยนะฮานะ ฉัน จะไม่มีวันลืมเธอนะ โอเค วันนี้เออไม่มีอะไรหรอก โอเค ฉันต้องหยุดร้องไห้ก่อน เพราะเดี๋ยวเขาจะหันฉันร้องไห้ ฉันต้องหาทางให้ฮิเอะมาเล่นกับฉันให้ได้ โอ้โห คนเลิกเรียนกันหมดแล้ว เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ฮิเอะอะไรเหรอ อะไรเหรอนานะ เออ ฉันขอชวนเธอไปบ้านได้ไหม นี่นานะ อะไรเหรอ ฮานฮานะ พี่เอะเขาไม่มีเวลาไปเล่นกับเธอหรอก เพราะว่าเขามีงานอะ อ๋อ โอเค อืม โอเค ไม่เป็นไร เธอมีเรื่องเครียดอะไรหรือเปล่าบอกเราได้นะ อืม ไม่มีอะไรหรอก อืม เมื่อแต่ก่อนที่เราเป็นเพื่อนกันมาตั้งนานทำไมตอนนี้เขาเป็นของคนอื่น ที่เราเคยสัญญากันไว้นะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ตอนหน้าจะเป็นยังไงนะคะ ก็ฝากกดติดตามเรื่อง เพื่อนสนิทอะไรก็ไม่รู้นะ แต่ว่า อันที่เราบอกว่า แปลกๆนะ อะไรก็ไม่รู้นะที่เราลงไปเมื่อกี้ เราขอเปลี่ยนชื่อหนังสั้นว่า ชื่อจริงหนังสั้นไม่ใช่ชื่อแปลกๆนะ ก็เข้าไปดูก่อนว่าหนังสั้นชื่ออะไร แต่ว่า เออ แต่ว่าเราขอเปลี่ยนชื่อเรื่องว่า เพื่อนสนิทอะไรดี เพื่อนสนิทรักสามเศร้านะคะทุกคน โอเคไหม ก็ ก็บายบายนะคะทุกคน ครั้งหน้าจะเป็นยังไงนะคะ ก็โปรดติดตามชมตอนต่อไปด้วยนะคะ บ๊ายบาย